นี่อยู่กับป้าเป้านะครับป้าเป้าติดไมค์เนี่ยติดไมค์หน่อย เป็นยังไงบ้างเนี่ย
ก็ยายก็สบายดีนะ เพราะว่า <laughs> ใจยายน่ะ คิดว่ายายไม่อยากให้เป็นภาระใครทั้งนั้น
ครับ อ๋ออ่าฮะ
ไม่ว่าจะรัฐบาลหรืออะไร แต่ยายก็อยากจะให้
อ่าอ่าอ่า
รัฐบาลช่วยประชาชนช่วยเด็กเนาะ
อืม ครับครับ
แล้วก็ช่วยเด็กที่
อืม
ที่เขาได้โอกาสน่ะแต่ยายเชื่อใจทักษิณ
อืมอืม อืม
เพราะยายก็ติดตามเข้ามาตั้งแต่ปีสี่เก้าเนาะ
อ่าฮะอ่าฮะ
เออไม่ว่ายิ่งลักษณ์ไม่ว่า ไม่ว่าอุ้งอิงไม่ว่าอะไรยายก็ไปลงคะแนนให้แต่ยายก็
อ่าฮะอ่าฮะ
ที่ยายออกไปสู้ยายก็สู้เพื่อความยุติธรรมเพื่อบ้านเพื่อเมือง
ครับ อืมอืม อ
เพื่อืเด็กรุ่นหลัง
ม อืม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 
ประเทศเราจะได้เจริญจะได้มีคนเก่งเยอะๆใช่ไหม
อ๋อ ใช่ใช่ใช่
ถ้าพวกเราไม่ช่วยเขาเนี่ยเขาจะเก่งได้ยังไงเขาก็เก่งไม่ได้ใช่ไหม
อืม อ่า ครับครับ
เหมือนทุกวันเนี่ย ยายก็กุ้มใจอันเดียวนี่แหละที่
อะไรครับเฮียเป้า
ที่แบบว่าบุคลากรเราเนี่ยมันไม่มี มันเหลือน้อย
บุคลากร ในไหนในประเทศหรือในพรรคในประเทศเรา
ในประเทศเราเนี่ยเออเพราะว่าคนเราถ้าได้การศึกษามันจะมี
อืม ใช่
บุคลากรได้ที่ไหน
อ่า
ประเทศอื่นเนี่ยเขาสร้างหุ่นยนต์และ
อ่า
สร้างคอมพิวเตอร์อะไรเด็กเขาเป็นหมดเขาได้หลายภาษา
อ่าอ่า ครับครับ ครับ
แต่ประเทศเราเนี่ยไม่ได้หลายภาษาเพราะมัวแต่ด่ากันทะเลาะกัน
อืม
ยายก็อยากจะให้รักกันใช่ไหม
อ่า
อย่าไปว่าไอ้นู่นโกงไอ้นี่นู่นนี่
อืมอืม
ไม่เอาปล่อยให้เขาทำงานสบายสบาย
อ๋อแม้แต่แต่ฝ่ายค้านเขาก็ต้องมีหน้าที่ในการแบบซักถามท้วงติงอะไรอย่างเงี้ยป้าเป้า
ใช่ไหม ไม่ มันมันก็ไม่ถูกต้องนะแบบว่ายังไงอ่ะแบบ
อืม อืม
เขาจะทำอะไรเนี่ยเราก็ไม่ต้องออกมาทะเลาะกันใช่ไหม
อืมอืม ครับแต่ว่าวันนี้คือมาที่พรรคเพื่อไทยที่พรรคที่แบบ renovate ใหม่เนาะ
จ้ะ
เอาคือคือย้ายที่ทำการพรรคใหม่เห็นเนี่ย
จ้ะ พวกเพื่อนๆจ้ะ
ป้าป้าลุงลุงเสื้อแดงมานั่งกันใส่ชุดเพื่อไทยปกติแล้วรวมตัวกันบ่อยไหมครับหรือว่าทำอะไรกันยังไง
จ้ะ ก็ถ้าถ้ามีงานอย่างเงี้ยก็จะโทรเรียกกัน
อ่า
ก็จะมาแต่ถ้าไม่มีงานก็ไม่ได้มาไม่อยากมารบกวนก็อยากจะให้
อ่าอ่า ครับ
นายกเขาทำงานแบบสบายสบายอะนะเออ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
เราก็คิดว่า แต่ยายก็ไม่เคยด่าทั้ง สองพรรคนะ
อ่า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 
เพราะยายรักเขามีหน้าที่ทำงานเขาก็ทำงานไป
นี่นี่ไปพรรคประชาชนเขาไม่ไล่ใช่ไหม <laughs> ทำไมหัวเราะล่ะ <laughs> ดูใส่เสื้อเพื่อไทยขนาดนี้ อ่ะ
อย่าพูดเลย
อ่ะไม่พูดเป็นคำตอบนะไม่พูดเป็นคำตอบ
เดี๋ยว อย่าพูดเลย
เออเป็นไงบ้างคุณอิงขึ้นเป็นนายก
ก็ยายนึกถึงว่าคนเราน่ะ
อืม
ถ้าเขาไม่อยากมาช่วยประเทศ
ครับครับ
เราเราไม่ได้อวยนะแล้วก็ไม่ได้ว่านะ
อ่า อืมอืมอืม
เขามีเงินระดับนี้แล้วเขายังมาทำงานเอาถ้าพูดตามภาษาชาวบ้าน
ครับผม อ่า
เขายังมาเป็นขี้ข้าทำงานให้พวกมึงแล้วพวกมึงก็ยังไปด่าเขามันไม่ถูกต้องใช่ไหม
อ่า อ๋อ อ่าคือเขามีชีวิตสบายมีฐานะดีอยู่แล้ว
เออยาย ใช่เขาจะทำยังไงเขาก็
อ่า อ่า
ชิวๆอยู่แล้ว
ครับครับ
แต่ว่าคนที่ไปด่าเขาเนี่ยยายก็ไม่ได้โกรธนะแต่ยายก็อยากจะให้เขาแบบว่า
อืมอืม อ่า
ให้ให้ให้ช่วยกันน่ะ
อ่าเสนอแนะได้แต่อย่าอย่าด่าอย่างเดียว
อืม ใช่ เออ
อ่าแต่ก็
ใช่ไหมอย่างอย่างเงินหมื่นหนึ่งเนี่ยยายก็บอกว่าถ้าใคร
ครับ อุ้ยใหญ่ได้เปล่าใหญ่ได้เปล่า
ยังยายได้เอาสุดท้ายเพราะว่ายายยังไม่ได้ไปลงลงทะเบียน
ยังยัง อ๋อครับ
ยายว่าคนไหนไม่อยากได้ก็ไม่ต้องด่า
อืม อ่า
ก็เสียสละ
ครับผมอืมอืมอืม
ใช่ไหมคนที่เขาอยากได้มีคนจนแม่งไม่รู้เท่าไหร่บ้านนอกอะลองไปดูสิแถวอีสานน่ะ
เยอะแยะ อืมอืม อืมอืม
เขาได้หมื่นหนึ่งเขาก็ดีใจแล้ว
เอาไปทำนู่นทำนี่เยอะแยะเนาะ
อ้าซื้อข้าวได้ตั้งเท่าไหร่ล่ะ
อ่าฮะอ่าฮะเออเออ
ใช่ไหมทั้งข้าวทั้งน้ำปลาทั้งปลากระป๋องของกินเนี่ยใช่ไหม
เอาไปทำอะไรได้เยอะเลย
บางคนน่ะไม่เคยได้จับเงินหมื่นอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
ดีใจ
ใช่
บางคนเป็นหนี้ตอนเนี้ยคนไทยน่ะลำบากมากลำบากจริง
อืมเดี๋ยวเขามีนโยบายเนาะ
ๆอ่ะ
มีเอ่อ สถานบันเทิงครบวงจร
จ้า
อ่ามีบ้านเพื่อคนไทยเนี่ยอย่างช่วงเนี้ยเปิดตัวบ้านเพื่อคนไทยขึ้นมา
จ้า ใช่
เนาะโอเคเนาะนโยบายพวกนี้
ก็ใช่ไง
อืม
ก็ ทำดีกว่าไม่ทำใช่ไหม
ทำดีกว่าไม่ทำ <laughs> ทำดีกว่าไม่ทำ
แล้ว และอะไรแหละไอ้การพนันน่ะอะไรนะที่เขาจะทำอ่ะเออ
คาสิโนเนี่ยเหรออ่าอยู่ใน Entertainment Complex
ยายก็ขอ เออยายก็ขอออกความคิดเห็นนะ
อ่ะยังไงยังไง
เออ เพราะว่า ทุกวันนี้
อืมอืมอืม
ญาติโยมยาย <laughs> มันก็ไปเล่นตามบ่อนบ่อนอะไรล่ะเขาเรียกบ่อนปิดหรือบ่อนอะไรเนี่ยที่บ้านเราเนี่ยมันมีเยอะแยะแถวแถวไหนก็มี
อ๋อ แบบรายย่อยตามคูหงคูหาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคือไม่ได้ไปถึงแบบประเทศเพื่อนบ้านไปคาสิโนขนาดนั้น
เออ ก็ มา ไม่ไปกันแล้วไม่มีเงินไปมันก็เล่นอยู่ในบ้านเรานี่แหละบ่อนบ่อนเขาเรียกบ่อนปิดหรือบ่อนอะไรนั่นแหละเออยายก็ว่าเออเขาทำอย่างนี้ก็ดีแล้ว
อ๋อ อ่าอ่าอ่า อ่าบ่อนปิดบ่อนปิดบ่อนปิด
มันเป็นผลพลอยได้ใช่ไหม
อ่าครับครับ
ก็ถึงได้บอกไงคนเราเนี่ย มึงอ่ะให้มีเงินยังไงมึงไม่มีสมองมึงนั่งบนขุมทรัพย์มึงก็ไม่มีสมองที่จะทำอะไร
อ่า อ่า
ก็ให้คิดไว้บ้าง
อ่า
อย่าไปดึงเขาลงมาเออ
อ๋อฮะฮะครับครับ
ใช่ไหมก็ทำดีกว่าไม่ทำใช่
อ่าทำดีกว่าไม่ทำอืม
เราก็อยากจะคิดว่าเอออันไหนดีก็ช่วยช่วยกันทำไปใช่ไหม
อืมอืมอืม
คนไทยเนี่ยมันลำบากมันเดือดร้อนกันเยอะเพราะว่าการศึกษาความรู้ก็ไม่มี
ครับ อืมอืม อืมอืมอืม
คุณมีความรู้คุณก็เปิดสิเปิด
อืม
ห้องช่วยเหลือคนที่ตกทุกข์ได้ยากเออให้เข้ามาปรึกษาใช่ไหม
อืมอืม ครับครับ อืมอืม
เออแล้วก็ช่วยกันเออดึงว่าจะทำยังไงอะไรยังไงก็เอาเข้าสภาไป
เนาะ อ่าไปหารือกัน
นี่มานั่ง
ดูตรงไหนดูตรงไหนว่าเขาด่าเปิดโซเชียลดูอย่างเงี้ยเหรอแล้วเห็นว่าเขาด่าอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ยายมีเพื่อน
อ่า
เออ
อืมอืมอืม
เพื่อนกันมันก็ เถียงกันอยู่เรื่อยแหละ
เพื่อนที่ใส่เสื้ออีกสีนึง เข้าใจเข้าใจ
ยายก็ว่ามันอย่าไปด่ากันเพราะว่าเขาอ่ะมาทำงานให้เราเขามีเงินระดับนี้เขาไม่ต้องมาอยู่ประเทศไทยเขาก็
อืมอืมอืม ครับ โอ้ได้เจอคุณทักษิณบ้างไหมเนี่ยตั้งแต่กลับมามีโอกาสแบบแวบๆเจอกันบ้างไหม
ยาย ยายเป็นคนแบบว่าไม่ชอบเสนอหน้าเนาะเออ
อ๋อโอเคคือไม่ใช่แบบว่าโอ๊ยฉันต้องได้เจอคนนี้ไม่ใช่แบบแบบนั้นถ้าเจอก็เจอไม่เจอก็ไม่เป็นไร
อืม ได้ ได้ ก็วันนั้นมาเจออุ้งอิงเขาก็หวัดดีป้าอืม
อ่า โอ้คุณนิ้งจำได้ด้วย
จ้ะ
ติดแสดงว่าติดติดตามในโซเชียล
ก็ตอนไปหาเสียงยายก็ยายก็ติดตามเขาที่เขาไป
อ๋อติดตามไป
หาเสียงอะเนาะไปนู่นไปนี่ยายก็ไปอยู่
ครับ ครับ อืม อืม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 
แต่ว่าจะให้ยายมานั่งอวยมากๆยายทำไม่เป็น
<laughs> ทำไม่เป็น
ยายคิดว่าตรงไหนดีเออ
อืม ก็พูด
เออเราเราก็ทำไป
ไม่ดีก็ติ
ใช่
อืม
เราก็คิดว่าทุกอย่างแหละ
อืมอืมอืม
มันทำให้ถูกมันก็ถูกใช่ไหม
อ่าอ่า
เออถ้าเรา มันไม่ถูกคุณยังไปทำผิดมันก็ไม่ถูกอ่ะ
ครับ เออ
ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่อันนี้ถามในฐานะแฟนคลับพรรคเพื่อไทยตอนนี้เนี่ย
อืม จ้ะ
มีอะไรที่อยากจะติรัฐบาลบ้างไหม
ไม่ยายไม่ติเลยเพราะว่ายายคิดว่า
อืม ครับ
เขามาเสียสละเพื่อประเทศชาติ
ครับอืม
เพราะว่าประเทศเราน่ะแหมไม่รู้จะทำน้ำหมักอะไรดี <laughs> มันหมักได้หมด
<laughs> โอเคเข้าใจ
จ้ะ
เออนะฮะ
แล้วลองคิดดูว่า คนไทยนี่
อืมอืม
ยายจะพูดยังไงดี
ยังไงล่ะ
สมองก็ไม่มีดีแต่ออกมาด่าออกมาแล้วตัวเองก็ไม่มีความสามารถที่จะทำอะไรได้
อ่าอ่า อ่า อ่า
แล้วก็ออกมาอู้เนี่ยไอ้เงินหมื่นนึงเนี่ยเดี๋ยวเถอะ จะได้ใช้หนี้กัน อีกกี่สิบปีถึงจะหมดอืมอ่า
เอางบประเทศมาเป็นเงินหมื่นอะไรอย่างงี้อืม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 
อ่า ยายก็บอกว่ามึงไม่อยากได้มึงก็อยู่เฉยๆ
<laughs> ให้คนที่เขาอยากได้
ใช่
ให้คนที่เขาอยากได้
ใช่
นะฮะนี่ไปไปหาเสียงกับเขาบ้างไหมครับมีโอกาสไปแบบตามเวทีอะไรต่างๆไหมเดี๋ยวเขามีเลือกตั้งอบจอะไรเงี้ย
เออ ไม่ เขาก็ชวนให้ยายไปยายไม่ไปแล้วก็ชวนยายลงสวยายก็ไม่เอา
อืม หรอ อ่า
ยายบอกแล้วว่า ยายขออยู่แบบนี้
เป็นภาคประชาชนดีกว่า
เอออยู่แบบนี้
อืม อืมอืมอืม
แล้วก็คิดว่า ถ้าวันหนึ่งประเทศเราดีลูกหลานเราก็จะได้ดีด้วย
อืมอืม อ่า ครับครับ
เราอย่าไปคิดว่า เราต้องเราเป็นคนผู้สูงอายุเป็นพ่อเป็นแม่เป็นปู่ย่าตายายเราต้องเสียสละเพื่อลูกหลาน
อืมอืมอืม อืม อ่าครับครับ
เออลูกหลานเนี่ยมันเรียนมา
อืมอืม
เขาเรียนมาเขาก็จะได้เป็นถึงจะไม่ใช่ลูกหลานเราเขาก็จะได้เป็นบุคลากรที่เชิดชูประเทศชาติ
ครับ อ่า ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมนี่โอ้ยคนนี้เก่งมากใช่ไหมเออเราก็ดีใจ
ใช่ใช่
ที่ประเทศเราได้ติดอันดับ
มีคนเก่งๆเอออุ้ยนี่ไม่ได้เจอยายเป้านานมากแล้ว
ใช่ไหม
อันนี้คือมีสุขภาพร่างกายแบบเจ็บหลังอะไรอย่างนี้ป่ะเนี่ย
อ่า มีมีหลังอย่างเดียวขาไม่เจ็บขายังเก่งอยู่ยังวิ่งได้
อ๋อ ขาไม่เจ็บ ยังพร้อมลุยอยู่ ยังวิ่งได้อยู่ อ๋อ ฝากถึงพี่น้องเสื้อแดงหน่อยสิพรรคเพื่อไทยบางทีแบบเขาเห็นแบบโดนด่าเยอะๆเขาอาจจะจิตใจห่อเหี่ยว
ไม่เป็นไร เราคิดว่าเราทำความดีสักวันหนึ่งน่ะเขาก็รู้เองใช่ไหม
อืม อืมอืมอืม
มันมันไม่นานหรอกมันต้องรู้
อืมอืม
ใช่ไหมเพราะว่า
ครับ
ความจริงก็คือความจริงใช่ไหมขอให้เราทำงานแต่ยายเชื่อใจ
อ่าครับ อืมอืม
ทักษิณเชื่อใจพรรคเพื่อไทยเชื่อใจ
อืม
คนทำงาน
ครับ
ยายจะไม่ ยังไม่เห็นยังไม่อะไรนะนะยายก็ยังไม่ฟันธง
อ๋อ อ่า
ก็คิดว่า
ต้องเห็นด้วยตา
ใช่
ถึงจะเชื่อ
ใช่
บางทีเขาพูดพูดอาจเป็นข่าวเท็จก็ได้อะไรอย่างนี้
ใช่ ใช่
อืมโอเคอุ้ยดีใจมากเลยนะได้เจอป้าเป้ามีโอกาสไว้เจอกันใหม่แต่หวังว่าจะไม่เจอในม็อบแล้วนะ
จ้า จ้า
ไม่ต้องชุมนุมกันแล้วนะ
<laughs> ไม่ใช่
เบื่อแล้วนะ
อืม
อืม
ก็ให้ประเทศชาติมันเดินไปได้เพราะว่าทุกวันนี้มันตันแล้วอ่ะ
อ่าครับ ครับครับ
มันตันจนไม่รู้จะตันยังไงแล้ว
อ่า
อ่ายายฝากอยู่อย่างหนึ่งนะ
ยังไง
ขอให้ ผลักดันต่างด้าวออกไปก่อน
อ่า
แล้วก็เคยทำใบ work permit ให้เข้ามาใหม่ แล้วแบบว่า
อ๋อ มันกลับ reset ใหม่
เออไอให้นายจ้างเนี่ย
อืม
เออแบบไปลงทะเบียนใช่ไหมถ้าคิดว่าคุณมี
ครับครับ
power พอที่จะรับเข้ามา
อืมอืม
แต่ไม่ใช่ว่ารับมาแล้วอ้าวไอ้นี่ไปขายตรงนี้ไอ้นู่นไปขายตรงนี้
อ่า
เออไอ้นั่นไปขายตรงนู้นมันไม่ได้
อืมอืมอืม
นายจ้างเดียวแม่งเปิดกี่บูธอ่ะ
อ๋อโอเคเข้าใจละเปิดหลายๆบูธแล้วแบบเอาแรงงานต่างด้าวไปเป็นคนงาน่
เออ ใช่ไหม ใช แล้วก็ไปให้ขายอย่างเงี้ยมันไม่ถูกต้องมันมาแย่งอาชีพคนไทย
อืมอืม ครับ อ่าเออเออเออครับ
ใช่ไหม เออ สมมุติว่าคุณมาทำงานเนี่ยคุณก็ทำงานไป
อ่าฮะ
แต่ไม่ใช่ว่านายจ้างจ้างมาแล้วก็ไปค้าขายตรงนู้นตรงนี้
อ่า
คุณมีทะเบียนการค้ากี่ใบ
อ่า
เออคุณจ้างมาได้แต่คุณต้องมีคนไทย
ครับ ครับ อ่า อยู่ในร้าน
อยู่หน้าร้านไงใช่เออ
กำกับดูแลด้วยไม่ใช่ให้แบบ ลูกจ้างอยู่คนเดียวอะไรอย่างนี้
เออ เนี่ย
อ๋อ
แล้วในที่สาธารณะเหมือนกัน
อ่าอ่า
ยายก็อยากจะให้เอออย่างแผงเนี้ยอ้าวคนนี้ได้แผงนี้นะเออถ่ายใบติดเลยติดเลยติดประกาศเลยใช่เออ
อ่ะรู้ว่าเลยขึ้นทะเบียนไปเลยอืม
ใช่ไหมไม่ใช่ว่าไอ้ชิบหายคนหนึ่งจะไปขายตรงไหนก็ได้ มันไม่ใช่แล้วคนที่เขาขายจริงๆเขาก็ไม่มีรายได้
ครับ มันเลยแบบสเปะสปะมั่วไปหมดใช่ไหมอ่ะฝากไว้สำหรับ
เออ ใช่ อืม
สิ่งที่ยายเป้ากังวลอยู่ในฐานะแม่ค้าคนหนึ่ง
ใช่ เออยายคิดว่ายายก็ไม่ได้หวังอะไรนะ
ครับครับ
ยายตื่นขึ้นมายายมีข้าวกินอ่ะกูยังมีชีวิตอยู่พอแล้ว
ก็ดีละ ทุกวันนี้มีความสุขนะ
<laughs>
<laughs> เอาทำไมหัวเราะมีความสุขโอเคขอบคุณมากนะครับยายเป้าครับสวัสดีครับ
จ้ะ